โคตรหล่อโคตรหล่อเลย
มาแล้ว วันนี้ฉลองหมูสะเต๊ะกัน นี
ไม่รู้ก็บ้านนี่มันแจ่มเนี่ยมันใส่แล้วมันก็หอม
่ น่ากินกันไหมคะ
เอ้าขึ้นแนว
เฮ้ยใครเฝ้าหมูสะเต๊ะไม่
รอรอรอ
กินอะไรอ่ะไปเท
จ้า
เฮ้ยไปจับกันเลยไหมแล้วเนี่ย
ข้าวโพด
เข้ากันเลยชุดเนี้ย
นี่ เตาน่ารักมากเลย
ปกติ199เลยกางเกงยีน
ขายก็ไม้5 บาทกูจะเจ๊งอ่ะขายกันไปบางนิดเดียวแม่ง6 บาทแล้ว
นะคะน้ำอาจารย์
ขาย ไม้ละ2 บาทนะ
น่ากินมากเลยนะ
โอ้
แต่ เหลือแค่นี้6 บาท
โคตรทุเรศเลย
วันนี้ปาร์ตี้หมูสะเต๊ะนะคะ
เฮ้ยแต่มันขายง่าย
อ่า
นี่
30 ไม้ขาย
นี่ปลาหมึกสดอ่ะ ไม้ละ3 บาทแม่งมีแค่เนี้ย
อ่า
โอ้โคตรกำไรเลยน้ำจิ้มง่ายแซ่บๆอย่างเดียว เหลือไม่ขายอะไรนั่นแหละ
ไอ้กลับ เดี๋ยวกลับหมูเตะเร็วๆเดี๋ยวมันจะไหม้กลับ
โคตรดีเลยไม่ต้องทำอะไรมากไอ้นี่ยังต้องเครื่องปรุงสารพัด
นี่ใกล้จะได้กินแล้วนะคะหอมชื่นใจ
มีแกงวุ่นวาย ไหนจะกาดไหนจะเครื่องไหนจะ
งานจากก็ได้
น้ำมะพร้าว
ขอกินเลยแล้วกัน
ขายไม้ละ5 บาท
ได้กินได้เลย
สุกแล้วมั้งสุกแล้ว
มันสุกหรือยังอ่ะ
กินดิสุกยังลองกินสิ
มันจะมีอยู่ตรงไหนที่
มันจำจิ้มนี้
เป็นไงบ้าง
ไอ้อย่างนี้ก็จะสุกง่าย สุกแล้วล่ะ
ไปเลย น้ำตาลข้าวกินไปเลย
น้ำจิ้มตักแยกเอาถ้วยตัวเองไปใส่เลย
เออนี่ไง
ไอ้เจ้านี้ไว้
หมูสะเต๊ะไหมคะมาหมูสะเต๊ะกันไหมคะ
ทำ บางเจ้าใช้ผงกะหรี่อะไรเงี้ย
นี่ปู่ต๋องทำมาฝากนะคะ
โคตรหล่อโคตรหล่อเลย
มาแล้ว
โอ้
วันนี้ฉลองหมูสะเต๊ะกัน นี
ไม่รู้ก็บ้านนี่มันแจ่มเนี่ยมันใส่แล้วมันก็หอมหมดนะ
่ น่ากินกันไหมคะ
เอ้าขึ้นแนว
ก็ขึ้นแนวใหม่
เฮ้ยใครเฝ้าหมูสะเต๊ะไม่
รอรอรอ
กินอะไรอ่ะไปเท
จ้า
เฮ้ยไปจับกันเลยไหมแล้วเนี่ย
ข้าวโพด
เข้ากันเลยชุดเนี้ย
นี่
โอ้
เตาน่ารักมากเลย
ปกติ199เลยกางเกงยีน
ขายก็ไม้5 บาทกูจะเจ๊งอ่ะขายกันไปบางนิดเดียวแม่ง6 บาทแล้ว
นะคะน้ำอาจารย์
ขาย ไม้ละ2 บาทนะ
น่ากินมากเลยนะ
โอ้
แต่ เหลือแค่นี้6 บาท
โคตรทุเรศเลย
วันนี้ปาร์ตี้หมูสะเต๊ะนะคะ
เฮ้ยแต่มันขายง่าย
อ่า
นี่
30 ไม้ขาย
นี่ปลาหมึกสดอ่ะ ไม้ละ3 บาทแม่งมีแค่เนี้ย
อ่า
โอ้โคตรกำไรเลยน้ำจิ้มง่ายแซ่บๆอย่างเดียว
กายกับข้าวโพดด้วย พริกหน่อย
ไปทางไหนเนี่ยบอยผู้ชายปากแปะปากแป้น3 ทุ่มก็แจกอะ เก็บของให้อยู่